ร้านหม้อไฟเจียวไว้ ท่านประธานฉิน ดีจังเลยในที่สุดคุณก็มาแล้ว กับคุณชายตระกูลฟู่ ทำไมท่านประธานถึงมาอยู่กับคนแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวอีกสักพักฉันจะส่งนายกลับบ้านแล้วนี่จะถือของพวกนี้ไว้ในมือทำไม แต่ท่านประธานฉิน คุณชายฟู่คนนี้เมื่อก่อนดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แบบนี้นี่นะ ท่านประธานฉิน ตอนนี้ประธานหลี่กับประธานจาง รออยู่ข้างในแล้วครับ เพื่อนของคุณจะ เขาจะเข้าไปด้วยล่ะ ประธานฉินมาแล้ว ขอบคุณที่มานะครับ นั่งเถอะไม่ต้องอายหรอก นั่นใครนะ ผ้าขี้ริ้ว ท่านประธานรังเกียจของพวกนี้ไม่ใช่หรอ เห็นเขาเคยบอกว่ามันสกปรกไม่ถูกสุขลักษณะอนามัย แถมยังสั่งลูกชิ้นเนื้อสอดไส้อีก ฉันไม่เคยเห็นเขากินของแปรรูปเหล่านี้เลยสักครั้ง พอหรือเปล่า ถ้าไม่พอนายก็สั่งเพิ่มแล้วกัน เอาผักกาดหอมเพิ่ม คุณชายฉินครับ เขาคือ น้องชายผมอะ เป็นน้องที่นับถือกัน ฮ่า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  คนที่ทำให้ท่านประธานฉินรับเป็นน้องบุญธรรมได้ ต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่ ไม่ทราบว่าคุณชายท่านนี้ชื่ออะไรหรอครับ แล้วที่บ้านทำอะไร ผมแซ่ฟู่ไม่เคยยุ่งกับธุรกิจทางบ้าน แต่ตอนนี้มีความคิดที่จะเข้าไปรับช่วงบริหารต่ออยู่นะ ที่แท้ก็คือคุณชายฟู่นี่เอง เมื่อไม่กี่วันก่อนผมยังเจอพ่อคุณอยู่เลยนะ ได้ยินมาว่าคุณชายฟู่เล่นเกมเก่งมาก ถึงขั้นหลายๆทีมให้ความสนใจ ไม่น่าล่ะ ท่านประธานฉินถึงได้รับคุณเป็นน้องบุญธรรม เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถจริงๆนะครับ อ๋อ ผมจำได้แล้ว ว่ากันว่าคุณชายฟู่แตกต่างกับพี่ชายราวฟ้ากับเหว คุณชายฟู่อีกคนเนี่ย ผมละพูดไม่ออกเลยจริงๆ เห็นว่าแม่ก็มาจากบ้านนอกด้วยนะ ไม่มีความรู้อะไรเลย ยังอุตส่าห์เปิดบริษัทอีก แม่ลูกคู่นี้ช่างเป็นตัวตลกให้คนอื่นเขาหัวเราะเยาะจริงๆนะครับ <laughs> คุณสมบัติของพวกเขาแตกต่างจากคุณมากเลยล่ะ จริงด้วยได้ยินว่ารสนิยมก็แปลกไม่น่าล่ะท่านประธานผู้ถึงอยากตัดขาดความสัมพันธ์ด้วยขนาดนั้น ถ้าผมมีลูกชายแบบนี้นะคงจะโกรธน่าดูเหมือนกัน โชคดีที่ท่านประธานผู้ยังมีคุณชายรองอยู่ด้วยเฮ้อ เออจบกัน ถ้าทางประธานหลี่กับประธานจางคงยังไม่เคยเห็น เจ้าลูกเมียน้อยที่ถูกเลี้ยงไว้ข้างนอกแน่ๆ ไม่งั้นทั้งสองท่านคงไม่คิดว่าผมเป็นเขาหรอก แต่ว่าขอโทษด้วยนะ ผมต่างหากที่เป็นคุณชายเหลือขออย่างที่พวกคุณว่านะ เออ ตายจริง ผมมีตาหามีแววไม่ งั้นขอโทษด้วยการดื่มแก้วหนึ่งแล้วกันครับ ดื่มดื่มดื่ม ผมเองก็เลอะเลือนเหมือนกัน ดันไปเชื่อข่าวลือพวกนั้นได้ เหล้าแก้วนี้ ผมต้องดื่มให้ได้เลยครับ <laughs> พี่หม้อพวกพี่ทานกันต่อเถอะ ท่านประธานทั้งสองพูดถูกแล้วล่ะ ฉันมันรสนิยมห่วยการอบรมแย่นะ ต่อหน้าคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน ข้าวมื้อนี้ฉันกินไม่ลงแล้ว ขอตัวก่อนนะ ฉันบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าจะไปส่งนายเองนะ กับคุณชายฉินแล้วธุรกิจของเราวันนี้ <laughs> ฮึ